ซื้อเยอะเลยเนาะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเพชรสมรทีวีนะคะแล้วก็หนูนาพาไปดูค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ป้าแตนก็มาซื้อกับข้าวนะคะ
อ๋อป้าแตนก็มาซื้อกับข้าวเนาะเพราะว่าตอนค่ำๆก็จะไม่
อ้าวหนูนาก็ไอ
ไม่มีกับข้าวกินเนาะ
แต่ก็มาซื้อกับข้าวเด้อมาดู
นี่ค่ะป้าแตนก็มาซื้อกับข้าวเนาะ
คุณใจ
โอ้มาซื้อกับข้าวนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะเห็นไหมคะเห็นป้าแตนมาเสื้อสีแดงๆเนี่ยนะคะมาซื้อกับข้าวนะคะนี่ ป้าแตนก็ออกมาแล้วออกมาซื้อกับข้าวกันแล้วเนาะวันนี้ มาอุดหนุนรถกับข้าวนะคะนี่ค่ะเสื้อสีแดงนั่นแหละค่ะ อืมป้าแตนก็ออกมาซื้อกับข้าวนะคะวันนี้ ก็คงจะได้ขายดีนะคะรถกับข้าว ปกติป้าแตนไม่ค่อยออกมาซื้อเด้อกับข้าวนะคะวันนี้คงไม่มีอะไรกินเนาะ โอ้ นี่ป้าแตนออกมาซื้อกับข้าวนะคะ เยอะมากเลยนะคะคนซื้อกับข้าววันนี้เนาะ
ไม่รู้จะซื้ออะไร
อืมค่ะป้าแตนก็ออกมาซื้อกับข้าวนะคะ อืม ได้แล้วได้กับข้าวไปแล้ว
ต่อไปยิบปลายภาพจะออกมาสวยขึ้นก็ใส่แมสจะเสียงรอยยิ้มแมส
อ้าว เกี่ยวสวัสดีครับ
เอามาใช้
ใครเนาะมาพากันจับผมแต่งตัวนี่ใคร ไม่ใช่พี่ต่อเหรอ
จ้า
ภาพยนตร์บอก
โก้
นี่นะคะเยอะมากเลยเนาะค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะคึกคักคึกคืนนะคะวันนี้ เข้ามาชมคลิปแม่บุญถิ่นนะคะใครอยากจะดูเนาะ
ทำไมถึงไม่กิน ไหน
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ มาดูบรรยากาศยามเย็นเนาะใครก็ซื้อกับข้าวนะคะ
โอ้ต้องไปถึง
เอฟ ซี ที่น่ารักเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจ้า
ไปไหมไปกับยายหอม
ไป ไป
ร้อยหนึ่งจ้าคนละร้อย
เอากับเป็นเท่านี้
เป็นหก
ได้แต่มกมาใหม่
อืม
มันจะกินแกงหน่อไม้
อืม ไปไป แม่ดาก็ว่าจะไปด้วยเด้อ
ได้บอกแม่ดาด้วยเด้อ
จ้า
แม่ดาไปกับหมอ
ค่ะบอกแล้ว ขอบคุณนะคะ
รถนี้เป็นรถใครรู้ยัง
ไปรถพี่หอม
โอเค
ไปรถพี่หอมแล้ว เพราะว่าเรากลัวรถเต็มไม่ได้ไปก็เลยไป
เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าเนาะ
จองรถก่อน ค่ะ นี่นะคะคือคืน
ซื้อโครงไก่นี้โครงหนึ่งค่ะ
วันนี้
เข้าบ้านแล้วค่ะ
โครงไก่โครงหนึ่งค่ะ
ใช่
ขอบคุณเช่นกันค่ะ เจ้ามีอยู่บอกเงินน่ะหนูนะ เจ้ามีเงินอยู่บอกคือบ่เอา นี่นะคะคึกคืนคึกคักนะคะ ยามเย็นเนาะบรรยากาศยูทูบเบอร์ก็พากันเตรียมตัวนะคะไป
นี่ก็ประมาณนี้เนาะ
พรุ่งนี้เนาะคึกคืน
รวมตัวกัน
เยอะมากเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปให้กำลังใจนะคะ คุณลุงคุณป้าเนาะก็เลยมาเยอะค่ะ และ
โอ้ดีนะหนูมีอิง
โฆษณา
นะถ้าอิงหงายท้องนึง
โอ้มันพังหมดแล้วเด้ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าแม่ทิน มาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แอดน้อยชมพู สวัสดีครับ คุณลลิตาค่ะ สวัสดีครับ คุณลลิตานะคะ ขอบคุณค่ะคุณเล่นะคะ แอด คนเก็บฟืนนะ น้องเล็ก อยากเล่น อ๋อ สวัสดีครับ คุณน้อยค่ะ
แต่มันนอกเขาอยู่บ้านนะ
อยู่เห็นแก
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
กลับไปอยู่เมื่อกี้ เดินมาเห็นแกเดินขึ้นบ้าน
เล่นยังไงพี่เล่ ขอบคุณค่ะไอ้คนเก็บฟืนนะคะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้แกก่อน
เล่นได้แต่พวกเรานะ เอาเลย เอาออกเลย
คืนมากเลยนะคะ
สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ สวัสดีเช่นกันเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
คุณป้าแถวบ้านจะไลฟ์สดมั่งแล้วนะ
อยู่ในตรงนี้เนาะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ชื่อนี้ เจอหลายช่องค่ะ ขอบคุณนะคะ เล่นกับ
เอ้าจะมีข้าวเหนียวอย่าบอก หนูหน้า
ต่างประเทศ
คุณอื่นโดนพรบคอมนะพี่
คักกันมากเลยนะ
ไลฟ์กันอยู่ประมาณแปดสิบ
อ๋อ
ได้
ช่องตอนนี้นะฮะตลาดน้อยลุง
พี่นงนุชนะคะเดี๋ยวหนู
<laughs>
พลนะครับ
นาถามก่อนนะคะ
คึกคืน
ว่าส่งต่าง
โต๊ะ
คึกคัก
ประเทศ
โต๊ะหินอ่อนไม่พอนั่ง
จะกี่วันเนาะ
เต็มหมดเลย
แล้วนะฮะ
เพราะว่าประมาณสามวันมันก็ร่วงแล้วเนาะ
นะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณเล่นะคะ
สามวันแม่ทิน ถ้าหวานส่งต่างประเทศมันสิได้บ่
ส่งบ่ได้
ส่งต่างประเทศไม่ได้เนาะพี่นงนุชค่ะ
เติมอีกสอง
เพราะว่า มันจะร่วงเนาะใบมันจะร่วง
ใบมันจะร่วงค่ะ
ถึงจะพอนะ
ใบสามวันใบร่วงอะค่ะ
ค่ะ
พี่นงนุชค่ะขออภัยด้วยนะคะ
ใบมันจะร่วงนะคะ มันจะไม่อร่อยเนาะ
สามวันมันจะร่วงแล้วมันจะไม่อร่อยเนาะคนอยู่ต่างประเทศไหมอยู่ยุโรปไหม
ค่ะขอบคุณนะคะ
อยากกินอะไรอ่ะ
ปลาทูปลาทูค่ะ
คือสิบ่ได้เนาะ
คุณน้ำตาลนะคะ
สวัสดีค่ะคุณสำนวนแท้นี่ดูหน้าแมนอยู่ค่ะ
คุณ เอาปลาทูมาแล้วบอกคะ
แอดเจอ้วนนะคะ
ให้ไปแล้วนะคะ
หนูนาพูดไม่ได้ใส่แมสอยู่ค่ะพี่ตู่พัชรพันธ์ขอบพระคุณค่ะ
นี่ค่ะ อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณ สิบหก ท่านนะคะ
คุณแอดพี่ตู่ทักทายนะคะคนสุรินทร์บ้านเรายายสมรสุรินทร์
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ โอ
ด้
้
วยนะคะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ก็มีเยอะค่ะ ฝั่งนี้ก็มีเยอะนะคะ
เต็มที่นะคะคุณพี่ยุพากินข้าวกับอะไรเนาะ
เราก็อยู่รอบๆนี่แหละค่ะ อยู่ด้วยกัน
โอ้ยขออภัยด้วยค่ะคุณพี่
อยู่ด้วยกัน ขอบคุณเช่นกันค่ะ
นงนุชนะคะพี่นงนุช จาก
ไม่
แต่
ยุโรปนะ
นา
เรา
คะ
ขอข้าวเหนียวสักปั้นหนึ่ง
พี่นงนุชจากยุโรปนี่เขาอยู่พี่ นี่ไม่น่าเขาอยู่พี่
ปลาทูค่ะ ปลาทูค่ะ เลือกรักเธอนะคะ ขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะ คุณรักจัง คิดบวกนะคะ แต่เราทำช่วย
เย็นมานะพี่เขา
คนอื่นนะ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรเนาะค่ะ เจอหลายช่องนะคะรวมพลคนตระกูลฟืนนะคะ
ขอขอน้ำมันน้ำกินได้นี่ ได้แล้วนี่ได้แล้ว
พ่ออยู่บ่คะเนี่ย
มันเย็นนะแล้วมันเป็นข้าวเย็นไม่ใช่ข้าวร้อนบ่
พ่ออยู่ ฮะ บอครับ นี่จะอิ่มหรอกินข้าวก่อน
เจ้า
มีอะไร
เจ้าเอาข้าวร้อนดีกว่าบ่
จะบอกอีก
ฮะ
ข้าวเย็นอันนี้ข้าวร้อนต้องคอยนี่ข้าวร้อน
ไหม เราจะได้รู้
เจ้าเจ้าเจ้าของห้อนบ่
เออ
มันดำอะไร
เอาคอยนึ่งแล้วเจ้าก็ย่างมาเด้
<laughs> คนรักจัง
บ่
รักใครหนอค่ะ
คอยดึงกับเว้นนี่
บ่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
มากินข้าวสวยนี่
ที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะ แอดน้อยชมพู สวัสดีครับ คุณ
โมเป็นยังดอก
นิชานะคะ รักจัง คิดบวกนะคะ
เด้อจะพากับเฮ็ดธุรกรรม
สวัสดีครับคุณเฟิร์สเฟิร์สให้หัวใจพลังบวกมาสามดวงครับขอบคุณครับ
รักทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฮะ
สวัสดีครับคุณสปาตา
ธนาคารข่อยหาย
อ๋อไปวันอังคาร
ขอบคุณค่ะ
ธนาคารน่ะ
ให้หัวใจพลังบวกมาสาม
เออไปวันอังคารก็ได้เพราะว่าวัน
วันนี้วันหยัง
รวมพลคนตระกูลฟืน
คุณนิชานะครับให้หัวใจพลังบวกมาสามดวง
แล้วเจ้าเจ้ามีบัตรประชาชนจะมีหมายเลขบัญชีธนาคารบ่
คุณสำราญให้หัวใจพลัง
เจ้าจะไปเฮ็ดให้ข่อยบ่
เอารูปคนอื่น
ครับ
บ่ยากหรอกเฮ็ดเองเจ้าเจ้าของเฮ็ดเอง
ไปใช้ก็พออ๋อ
อันนี้บ่
ขอบคุณค่ะ แอดคนเก็บฟืนค่ะ รวมพลคนตระกูลฟืน สวัสดีครับ คุณนิชานะคะ
ให้เจ้าเซาไข่ก่อน
รัก
โอ้ยบ่อยากเว้านำเฮาย้านเฮาเขาบ่ได้ขาย
จัง คิด
เขาบ่มีอาการไขเลยจักเม็ดเลย
บวกนะคะ <laughs>
แม่นบ่
แต่ละมื้อแต่ละเว็น
ไม่มีค่ะ ช่องเรา
เอาไปแล้วคุณวนากลหนูนานะคะเป็นหวัดนะคะคิดว่าหนูนาเป็น
รูปธรรมชาติอ๋อขอบคุณนะคะ คุณรักจังนะคะ
โค แต่ความจริงไม่ใช่นะคะหนูนาไม่ได้เป็นโคนะคะ
คิดนะคะดิน ดันดันดัน หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
โอเคสมมาพาควรแล้วหนูนาขออนุญาตลงเด้อค่ะ
เอาให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนค่อยลงนะแม่ถิน
ขออนุญาตลงเฮ็ดกับข้าวให้ลุงเขียวกันเด้อจ้า
ไปว่าคาถาแป๊บค่ะ
หลายๆค่ะได้ได้ ได้โครงไก่ค่ะร้านโครงไก่
เอ้า <chuckles>
แล้วก็ทุบๆๆๆแล้วก็ทอดงาเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณนะคะ ของเรา
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าไข่ไก่สามสิบบาทนะคะ
มีที่นั่ง มีทีมฟุตบอลเยอะ
เออก็ก็ชอบนมเปรี้ยวก็กินอยู่นะคะ
ไปเลยเนาะ ขอบคุณนะคะสิบเอ็ดไอ
กราบขอบพระคุณค่ะคุณพี่นงนุชค่ะวันนี้นะคะคุณพี่นงนุชป้าแตนนะคะ
ดีเลยเหรอค่ะ ทำได้ยังไงค่ะคุณรักจังคิดบวกนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณนพรนมเปรี้ยวกับมาด้วยจ้า
มากกว่านั้นโอ้โฮค่ะ
ก็เอ็นดู
มาช่วยกันหน่อยเด้อค่ะตอนนี้คึกคักครึกครื้นนะคะ
คนรักหมาเนาะคนรักหมานะคะอยากกินผักหวานถ้าส่งมาที่ต่าง
ขอบคุณเช่นกันค่ะดัน ๆ ๆค่ะ
ประเทศคงเน่านะคะใบจะร่วงก่อนนะคะใช่แล้วค่ะไม่มีผักหวานแบบ
ป๊าด เยอะแท้ แอดคนเก็บฟืนมีเท่าไรเนาะค่ะ
แบบ ไม่มีผักหวานแห้งเนาะ โลนึงก็เยอะมากเลยค่ะโลนึงก็เยอะเยอะนะคะ
ค่ะ แค่สองไอดีผมก็งง
อยากให้ได้กินเนาะ
เป็นวันนะคะขอบคุณค่ะดันๆ
ส่งสองวันสองส่งประมาณสองคืนนี่
ๆ ค่ะแอดคนเก็บฟืนสองร้อยไลก์นะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
นะคืนที่สาม วันที่สามถึงนี่ก็ถือว่า
ขอบคุณนะคะ คุณไลบอกค่ะคุณพัทริยาเนาะ
ถือว่าใบเริ่มร่วงแล้วเนาะ แต่ถ้าแน่จริงก็ถึงค่ะ
รักจังคิดบวกนะคะ มีทั้งเด็กกับทีมฟุตบอลเด็ก
นะคะ ขอบคุณค่ะ รักกันอยู่นะคะ
แจกน้ำ อ๋อ
กดรับชมค่ะ
แอดน้อยชมพูสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อค่ะ
คุณผกามาศนะคะ แอดคนเก็บฟืนสวัสดีครับ
เอาเพชรสมรทีวีก็ดูหน้าคนมาคือผู้ให้แต่
คุณผกามาศค่ะ
โอ้ยอยากอายหลาย
แอดคนเก็บฟืนเยอะแท้ค่ะอิจฉา
ผู้ให้แห้งค่ะ โอ้ยผู้ให้แห้งอยากอายหลายค่ะพี่น้องขอลงกันเด้อเฮ็ดพระเขากับน้ำกันเด้อจ้า
จัง อ๋อขอบคุณเช่นกันค่ะดัน ๆ ๆสองร้อย ไลค์ค่ะ คุณรักจังนะคะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณ ทุกท่านนะคะทั้ง
มันไม่มีลมอ่ะ
ช่องเพชรสมร
ก็
มันก็เลยอบอ้าว
ทีวี
จิ้มนิ้ว
นิดนึง
แอดมินช่องเพชรสมรทีวีพี่น้องทางช่องเพชรสมรทีวีและ
หงิกล่ะอ๋อ จิ้มนิ้วจนหงิกบอกค่ะ
แอดมินทางช่องหนูนาพาไปดูและพี่น้องทางหนูนาพาไปดูด้วยเด้อค่ะทั้งสองช่องเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณหลาวคำแสงแก้วขอบคุณค่ะขอบคุณคุณหลาวคำแสงแก้วนะคะมาๆ
กระโดดไปที่ช่องป้าท้ายบ้านแม่บุญ
ๆ ๆๆมืด
น้องเสือพาไปยายจันหอมพี่
จะไปไหน
ค่ะมาฝั่งนี้มันมืด
ฮันนี่
จะไปไหนแล้ว
พี่ต่อยายจันหอมหนูนาจะลงค่ะทำกับข้าวให้
ลงแล้วเหรอ
ขอบคุณเช่น
อีม้า